ใจเย็น
แสนอับอายขายหน้าลูกสาวลาสร้างเรื่องใหญ่
มาล่ะมา
ฮ้อนเป็นฟืนเป็นไฟจุกหัวใจอ้อย ต่อยลูกสาวข่อยมันอ้อยเขา
ไปแม่อีพ่วงไปเบิ่งแม่
มันมาอุกอังเอาบ่อยากเล่าให้คนฟัง
เอิ้นเพิ่นมาหยังมัน
ย่านมันดังคนนินทาสิว่าไปไล่ชั่ว ลูกเอาขัวคนจนให้บ่พอใจผู้เป็นแม่
มีหมาบ่ล่ะแม่
ลูกของโตแท้แท้คือสอนได้ก็บ่ฟัง
เสียง
ผู้ใดเนาะ
ข่อยนี่สูนปังปังมาถึงที่เฮือนซาน
ไล่หมาให้ได้เด้อ
จังได้มีคำขานต่อไปในตอนนี้
เอิ้นเบิ่งกันนะ
สวัสดีค่ะ
มันไปไสบัดเฮือนหลังนี้ความผิดมีสร้างหลบหลีก
แม่นเหรอคะแม่
แล้วลูกสาวข่อยเสื่อมเสีย
วางสัตว์
ไอ้คนมันไปตายใส่เบิด
ไปเบิ่ง
ไม่ใช่คำตาไม่ใช่คำลาออกมาดีมากัน
โอ้ยแม่
มันสูญ
มาเถอะแม่ คือว่าเอา
มาออกมามึง
โอ้ย มันเสียงคน
นั่นแหละก็เก็บนี่ไปว่า
อ้าว เสียงไห้เป้งเป้งมาว่าแม่นผู้ใด แม่คำลาตัวนี้ แม่สีดาตัวนี้ ใจเย็นๆ ซะก่อนแม่สีดา กินน้ำกินท่าซะก่อน
กูบ่กิน
โอ้ย
จะเป็นผู้สูงให้เป็นหูหนวกตาบอดเนาะ
เอามันเรื่องอีหยัง
ตอนนี้ลูกชายมึง
ซะก่อน
บักนายร้อยใหญ่
เป็นอีหยังล่ะ
เฮ็ดลูกสาวกูท้อง
ฮะ
กูสิมาปรับมาใหม่สู
โอ้ย ปรับใหม่จังไหน
ปรับใหม่ใส่โทษจังไหนล่ะคำนาง มันแม่นอีหลีติล่ะ
แม่นแล้วจ้าแม่ แต่ว่าแม่จ๋า แม่สิมาปรับสินไหมเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นก็สิบ่มีดอกจ้าแม่ มื้อ
มีบ่มี
จ้าแม่
แม่สีดา
3 ล้านบาท
โอ้ 3 ล้าน
แม่พวง
ไปแม่พวง
3 ล้านยังไม่ได้ใส่
3 ล้านบาทมันบ่มีให้เพิ่นได้พวง
เหรียญขอต่อนะค่ะ
แม่นหยังบาทนี่ สิต่อค่าดอง
แม่นค่ะ
โอ้ย บ่ยากดอก ธรรมดาของซื้อของขายหากสิมีการต่อกันเป็นธรรมดา
ค่ะ
เจ้าสิต่อหลายปานใดล่ะแม่ป้า
เอาจักสิจะไปคุณนาย
ฮะ
เอาจัก 10 หมื่นซะ
โอ้ย เป็นบ้าติ ลูกเขาเลี้ยงมาพาใหญ่กว่าสิได้ใช้แรงใช้ง่ายกว่าสิได้กินเหี่ยกินแฮง 10 หมื่นบ่ได้เดี๋ยวบ่ค่อยลุกทุน
ลุกทุน
เออ
เอาเท่าไหร่ค่ะ
เอา 17,000 ซะไป
โอ้ย
นี่เลย
17,000 ฉันก็หาบ่ได้
ป่วยอยู่
17,000 ก็บ่ได้
เออ เว้ากัน
เอากระเจ้ามีเท่าไหร่ว่ามาเบิ่ง
เว้ากันเป็นกันเนาะพี่นาง
เท่าไหร่กัน
เอาจัก 1,700
เว้ากันเป็นกัน เออ กันจังสิคือ
เออ มันจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ไปต่อได้ละแม่ เขามีให้อยู่
ได้แล้ว
เขาว่าจังไหน
อัน เขาว่าเขาให้ได้ 900 เจ้าสิเอาบ่
ฮะ
900
900 แม่มึงตี มันก็ทุกข์ตายเท่านั้นแล้ว
แม่ละแม่
กูเว้าคำไหนคำนั้น 3 ล้านก็คือ 3 ล้าน หามาให้กู
แม่มันได้เขาว่าเขาสวน
แม่สีดา
กันแล้วแม่จะเว้ายาก
เงินตั้ง 3 ล้าน สิให้หมู่ข่อยไปหามาแต่ไส ตั้งแต่เงินสิซื้อข้าวตัวข่อยกะบ่มี เดี๋ยวนี้นั่นพ่อเฒ่าข่อยลาวกะหังป่วยโซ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 อยู่ เงินสิซื้อหว่านซื้อยากะบ่มี
เป็นดองกันต่อเนาะ
จังใดกะลูกเต้ามันกะได้เป็นแล้วล่ะเฒ่า
สูว่าจังใดก่อ
มันบ่มี
ฮะ เงินสิซื้อข้าวสิแตกกะบ่มี
จัดการ
ทุกข์หลาย ทุกข์หลายติ ทุกข์หลายสมพันธ์กันตาย ตายทั้งผัวทั้งเมียมึงน่ะ
เอา
มึงเจ้าสิมาเสียมาเสีย
มึงได้ยินบ่เขาบอกว่าเขาบ่มี มึงเลือกมา
เบิ่งพ่อมึงแม่
คันมึงเลือกกูมึงก็เมือบ้าน แต่คันมึงเลือกซุมผัวมึง มึงมาทุกข์มึงอยากตายอยู่นี่ มึงสู้ทั้งแท้มื้อนี้
แม่คือว่าจังซั่นจ้ะแม่
มาเป็นจังซี่แล้วจ้า
แม่นางเอ๋ย
มาเป็นตาเหลือโตนมันตัวละเฒ่า
คุณของพ่อแม่นี่หนักกว่าภูผา
พ่วง มึงไปเบิ่งดูพ่วง ค่อยเว้าค่อยจาดูพ่วง
หาอันใดมาสร้างก็บ่มีเทียมได้
คุณนาย น้ำคุณไว้ใส น้ำในไว้เนาะ
หุบปาก
สมน้ำหน้า
แต่ว่าใจของน้อยบ่ลืมชายผู้มา
เออ มันมักกะให้มันเอาโลด
กูสิเตะปากอีห่านี่ก็ได้มาส่งเอาดูเลยนะ
มาพี่ โอ้ย พวก
นั่งลงพ่วง แม่เบิ่งแล้ว
อีพ่อมึงกูสิอยากให้รู้ลูกอยู่ ส่วนทั้งเอื้อยทั้งน้อง
พ่อกำนัน ค่อยเว้าค่อยจา
ความอันใดลูกพลาดพลั้งอภัยให้แก่นาง
แม่นอีหลีล่ะ แขนอูตามใจผู้นอนปูเฮียน
กูสิสีกปากมึงอ่อนหอดหูเด้ มึงอีซ่าว่าบ่
ขอโทษค่ะ
อันสองทางว่านี้ลูกเลือกแต่ทางเดียว
มึงเลือกมา
คิดดีๆ เด้อคำนาง เมือเฮียนแม่เฮาพุ้นล่ะ เอื้อยว่า ไปเลี้ยงเอาก็ได้ดอกลูกผู้เดียวหนึ่งคำนาง
บ่หวังเที่ยวทางใด นอกจากชายผู้มาสอน
แม่หยังเนาะบัดนี้
แม่คะ ฟังมันบอกได้แม่ มันบ่ได้เลือกเจ้าเลยได้แม่ เจ้าบ่ได้สัมพันธ์กับมันเลยได้แม่คะ
ลูกขอเอาทางนี้ ทางสามีนี่
ฟังมันบอกเบิ่งดูแม่
คิดดีแล้วบอกคำนาง
มันบ่ได้ฮักเจ้าเลยได้แม่ เจ้าเป็นผู้คลอดมันออกมา มันยังบ่ได้สำคัญกับมัน
จึงใดก็ตามแต่ อย่าถือลูกผู้นี้ อภัยให้ว่าแก่นาง
แม่ อย่าว่ามันก็เด้อแม่ เจ้าอย่าว่าน้องเถาะ
แน่
มันน้อยมัน
เบิ่งมันกับเจ้าได้ละแม่ ปาดโธ่ ตัณหาพามึงมาอีนางหมาสาบตัว มึงสร้างไปหลงผัวหมองไอพี่น้องของไทบ้านสีนายแดง โอ้ เลี้ยงมาแต่น้อยแต่ตีนคอฝาหอย ให้เขาหลอยเขาซ้ำมาใส่กับกูแท้ สิบ่แลกกูแล้วก็ตัดใจเสียจาก ซากมาเลือดน้ำก่อนสิโซนที่บ่เอา มึงฮู้บ่ มึงฮู้บ่กูฮักมึงหลายส่ำใด ฮะ ซี้นตอนใดน้ำปลาตอนใดใหญ่ กูหาให้มึงอยากมึงกิน สมองมึงขึ้นได้ส่ำนี่บ่ ความคิดมึงขึ้นได้ส่ำนี่บ่ กูบ่อยากเห็นมึงเลยนะ
เจ้าก็คือว่าหาเมียเนี่ยพ่อกำนัน
สุดยอดเลยค่ะแม่
แม่บ่เอานอนให้พี่กี้
อย่าเห็นมันของแม่ มันน้อยมันบ่ฮู้จัก
มึงฟังกูนะ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปลูกของกูคืออีคำหวานคนเดียวเท่านั้น คันแม่นมื้อใดกูหอบสังขารมานำเอามึงมาเหยียบเฮือนกู ให้ฟ้ากลืนดินกินกูเลย มึงมาทุกข์มายากให้มึงตายอยู่นี่
ข่อยบ่สอนมัน
ในเมื่อกูหาสิ่งดีๆให้มึง มึงบ่มัก มึงบ่ชอบ ต่อไปนี้มึงกับกู ขาดแม่ขาดลูกกัน
แม่ อย่าว่าจังซั่น
เป็นจังไดล่ะ อยากแต่นำผู้ชายเนาะ